คุณผู้ชมครับจริงๆประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นที่ถกเถียงอยู่ในสังคมไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับกรณีที่ว่า ท้องก่อนแต่งแต่งก่อนท้องนะครับก็ถูกต้องหรือไม่อะไรยังไง แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดกันเนี่ยมันก็ถกเถียงกันยาวนาน จนกระทั่งมาล่าสุดนะครับผู้ชมครับข่าวที่ทางด้าน พี่วิกกี้ก็คือภรรยานะครับของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยเขาออกมาประกาศข่าวดีว่าเขาตั้งท้องแล้ว ทีนี้ก็มีคนไปจับผิดจับสังเกตนะครับผู้ชมครับต้องยอมรับว่ามันท้องไวไปไหม สรุปว่าท้องก่อนแต่งเหรอ นะครับก็มีการบางคนนับเดือนนับวันกันเลยนะครับบางคนถึงขั้นถามเพื่อนเป็นหมอว่ามันได้ไหมแต่งงานระยะเวลานี้เริ่มตั้งท้องเนี่ย นี่นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรออกมานะครับว่าท้องกี่เดือนอะไรยังไงแต่ว่าแน่นอนตั้งครรภ์นะครับคุณพี่เวียร์เนี่ยเตรียมเป็นพ่อแล้วแหละ ทีนี้ความคิดเห็นจากอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาจารย์ปวินนะครับเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ทางด้านเวียร์แล้วก็วิกกี้ก็ออกมาประกาศข่าวดีว่า ท้องแล้ว นะครับแล้วก็ชาวเน็ตก็ถกเถียงว่าท้องก่อนแต่งแต่งก่อนท้อง นะครับซึ่ง ก็วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างดุเดือดครับอาจารย์ปวินนะครับนี่ครับท่ามกลางคำยินดีที่ถูกส่งไปหาทั้งคู่นะครับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างล้นหลามนะครับหลังจากที่พระเอกซุปตาอย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสุดที่รักอย่างพี่วิกกี้พีมนยา ทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดีนะครับทำให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยต่างเข้าไปร่วมแสดงความยินดีนะครับและแฟนๆก็ตั้งตาคอยกันมาสักพักแล้วแหละนะครับทั้งคู่เนี่ยมีการประกาศว่ากำลังจะมีเจ้าเบบีตัวน้อยมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวคณารถนะครับ ซึ่งถ้าว่างานนี้ครับผู้ชมครับไม่วายถูกชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยตามแซะ นะครับจับผิด ว่าทั้งคู่เนี่ยท้องกันก่อนแต่งไหมนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมทางด้านอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการชื่อดังเนี่ย อาจารย์ปวินออกมาโพสต์ฉากครับหลังจากเห็นชาวเน็ตเมาส์ข่าวดังกล่าวกันไม่หยุดเลย โดยมีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของอาจารย์ปวินนะครับอาจารย์ปวินโพสต์ว่า เรื่องเวียกับภรรยานี่มันอะไรกันนักหนา วงการบันเทิงยังงี่เง่าไม่เปลี่ยน คือพระเอกห้ามมีแฟนหรือมีแฟนต้องแอบซ่อนไว้ ทีนี้พอท้องก่อนแต่งก็ต้องรีบแต่ง สังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมรีบแต่ง คราวนี้พอแต่งปุ๊บแล้วเมียท้องก็ถึงบางอ้อว่าท้องก่อนแต่ง สำหรับดิฉันมันเป็นเรื่องธรรมดามาก ท้องแล้วไม่ต้องแต่งก็ยังได้ เลิกเอาคุณธรรมคร่ำครึไปตัดสินคนอื่นสักที เขามาขายงานแสดงไม่ได้มาขายคุณธรรม นี่ล่าสุดพอรู้ว่าได้ลูกสาวก็ตีความไปว่าคงท้องหลายเดือนแล้วจึงรู้เพศของลูก ลูกเขาเพศอะไรก็ไม่ใช่ธุระของ จุดๆๆเผือกกันจริงๆซึ่งสำหรับโพสต์ของอาจารย์ปวินนะครับผู้ชมครับก็มีคนเข้ามากดไลค์เนี่ย 40,000 กว่าคนเลยแชร์ไปกว่า 4,000 กว่าครั้ง นะครับอาจารย์ปวินก็แน่นอนว่าบอกว่ายุคนี้แล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์มาต่อว่าแล้วว่าท้องก่อนแต่งมันเป็นการความคิดที่คร่ำครึอาจารย์ปวินบอกนะครับเนี่ยครับเขาจะท้องก่อนแต่งแต่งก่อนท้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้ว พี่เวียร์เขาก็เป็นนักแสดง นะครับเขาเป็นนักแสดงเขาขายผลงานการแสดงไม่ได้มาขายคุณธรรมอะไร อันนี้เป็นในมุมมองของอาจารย์ปวินล่าสุดกรณีที่พี่เวียร์แล้วก็พี่วิกกี้นะครับตั้งครรภ์ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ